แถวบริเวณถนนศรีอยุธยาตอนประมาณสักช่วง สิบโมงได้ สิบโมงเศษๆตำรวจสน.พญาไทก็ไปตั้งด่านตรงนั้นนะฮะกวดขันเรื่องของวินัยจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีวัยรุ่นสองคน
ครับ
ผู้ชายเป็นคนขับนะผู้หญิงเป็นคนซ้อนท้ายขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับนี่นะฮะทั้งสองคนก็ไม่สวมหมวกกันน็อก ขี่ขึ้นสะพานข้ามแยกศรีอยุธยาผ่านมาด้วยความเร็วนะฮะแล้วก็จะไปแยกศรีอยุธยาปรากฏว่าตำรวจเห็นก็โบกให้จอดเพื่อขอตรวจค้นนะฮะปรากฏว่าแทนที่มันจะให้จอดให้ตำรวจค้น
อืม
ไม่ฮะ ออกทาง ขวาเบี่ยงออกขวาแล้วก็เร่งเครื่องเต็มที่ถึงแม้ว่าจะมีดาบตำรวจท่านหนึ่งนะฮะออกมายืนสกัด
ครับ
ก็ไม่สนชนเลย
โอ้โฮ
ชนดาบตำรวจท่านนี้นะฮะดาบตำรวจสมปองเพ็งมาลา ชนจนล้มลงไปนะฮะตำรวจเนี่ยศีรษะแตกนะฮะข้อมือหัก
เออ
ศีรษะเนี่ยเย็บไปสิบเข็มนะฮะแล้วตอนนี้ก็มีอาการปวดหลังอยู่นะฮะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจส่วนจักรยานยนต์คันนี้พอล้มพอชนตำรวจเสร็จก็ล้มลงแล้วเสร็จแล้วทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางตำรวจก็ไล่จับแล้วก็จับได้ทั้งสองคนผู้ชายชื่อเมธวินทองภูนะฮะ
อืม
ผู้หญิงชื่อเตือนใจโตบุญรอด สองคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะแล้วทำไมต้องหนีก็เพราะว่าที่มอเตอร์ไซค์ของเขาซ่อนยาบ้าเอาไว้ตำรวจก็ไปเจอนะฮะ
อืมอืม
เจออยู่ที่ช่องใส่ของหน้ารถเลยนะฮะอยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะอยู่ในกล่องตรงเนี้ย ยาบ้าหกสิบเม็ดนี่นะฮะ เจอจับคาหนังคาเขาแบบนี้ก็สารภาพว่าเมธวินเนี่ยบอกว่าได้รับค่าจ้างมา สองพัน บาทไปรับยาบ้าแถวบางเขนเพื่อที่จะไปส่งให้กับลูกค้าที่พญาไท
ครับ
รับมาแล้วรับยาบ้ามาแล้วเสร็จก็ไปรับแฟนที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วก็พอมาถึงที่ถนนศรีอยุธยาเจอด่านตำรวจพอดีไปไม่รอดแล้วฝ่ายของผู้ชายเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ก็เคยถูกตำรวจสน.พญาไทเนี่ยนะฮะ
อืม
จับกุมข้อหาเสพยาเสพติดเมื่อปีห้าสามนะฮะตอนนั้น จำคุกอยู่ห้าเดือนแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็มาก่อคดีแบบนี้อีก ตอนนี้ส่งเองเลย แหม จะขับหนีก็ไม่รอดพุ่งชนตำรวจด้วย
ครับ
นะฮะ
อืม
ตำรวจก็ตั้งด่านจะตรวจไอ้พวกขี่มอเตอร์ไซค์แว้นน่ะ
เออใช่
สงกรานต์น่ะใช่ไหมอืม
สงกรานต์เยอะมาก นะ
นี่
โดนทั้งคู่ นี่ผู้หญิงก็คงจะบ่นนะมึงเอายาบ้ามารักกูทำไมเนี่ย
อา
โอ้
ไปดูแลกันข้างในไป